สมสำราญกุลผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชาเป็นผู้อำนวยการแสดง ออกแบบการแสดงและกับการแสดงโดยนายตปนิธิทองนาคทองหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ผู้ฝึกซ้อมการแสดงคณะครูกลุ่มสาระศิลปะโรงเรียนนวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชานะครับช่วงนี้พร้อมแล้วนะครับขอเชิญรับชมการแสดงชุดแด่ทหารหาญในสมรภูมิจากน้องๆโรงเรียนนวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชาขอเชิญรับชมครับ
ผู้ทรงคุณค่า ผู้ที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทย หาได้ยำเกรงอริราชศัตรู ผู้ที่รักษาไว้เพื่อผืนแผ่นดินไทยให้ลูกหลาน และสายโลหิต นี่คือความรักความหวงแหน และความเสียสละเพื่อผืนแผ่นดินแห่งความเป็นไทย
ดวงดาวสกาวมน อัศชน สิลังไหล อาบร่างนักรบไทย ในพนาแสนอาดุล เจ็บช้ำระกำจิต ไม่เคยคิด จะสิ้นสูญ ประวัติศาสตร์จะเพิ่มพูน วีรกรรม อันอำไพ
เพื่อนแก้วผู้แกล้วกล้าทอดกายาณแดนไกล ต้องเหน็บหนาวราวหรือไทยอย่างโดดเดี่ยวและเดียวดายรอบข้างมีร่างเพื่อนนอนบนเถื่อนชีวาวายกอดปืนไว้แนบกายที่สาหัสด้วยดักสะกอนเพื่อนถูกบุกกระหน่ำอริล้ำทั่วสิงขอน เพราะห่วงแหนแดนมานดอนจึงมอบชีพเป็นชาติลี เพื่อนสู้ด้วยมือเปล่าจู่โจมเข้ารุกราวี กระสุนหมดแต่ยังมีสติมันในดวงมานมิยอมให้ธงชาติใดปลิวสวัยบนทัพผาแม้ร่างจะแหลกลานแต่ไตรรงค์คงยังยืนขอเธอเพื่อนร่วมตายด้วยอาลัยสุดจะฝืนหากจำต้องกำกลืนเพื่อนาทีอันจีรัง จำไว้ผู้รุกรานจะต่อต้านสุดกำลัง หากชีพเราคงยังขอแลกชีพกับไพรีหยาดเลือดทุกหยาดหยดที่หลั่งลดปัตภีจะชดใช้ในครานี้จนต้องประหลาดและพินาศไปทหารสู้กับทรชนผู้คิดบนอธิปไตย ไล่ออกนอกแดนไทยเพื่อวิญญาณทหารเรา
ขอเชิญ ทหารกล้า จงนิทรา ยังที่หนาว หลับเถิด อย่ามองเศร้า จะปกป้อง พ้องพระไทย
ทหารเสือพระนั่งเกล้าขุนพลแก้ว ล้ำเลิศแล้วจึงเชิดชูคู่ถิ่นฐาน คู่แผ่นดินถิ่นขวัญบรรพกาล เพื่อสืบสานสร้างไทยให้ไพบูลย์ ทหารเสือพระนั่งเกล้าขุนพลกล้า นามบดินเดชาไม่สิ้นสุด วีรกรรมล้ำเลิศจักเทิดทูน ให้จำรูนเรืองรองของแผ่นดิน
ครับสำหรับชุดการแสดงชุดที่2นะครับชุดแด่ทหารหาญในสมรภูมินะครับโดยน้องๆนักเรียนแผนการเรียนศิลปกรรมการแสดงและนักเรียนความสามารถพิเศษด้านนาฏศิลป์จากโรงเรียนนวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชานะครับก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยสวยงามสมพระเกียรติเลยนะครับ